สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา
ใช่ใช่
สอนวิธีการเล่น เอาวีนะครับ ไปดูกันเลย
ไม่เอาไม่เอาครับเล่นเกมนี้ดีกว่า
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาครับไม่เอาครับ
เล่นเกมอะไรครับ มาเอาวิ
เล่นเกม
มา
เฮ้ยกู
อาหัม
เฮ้ยกูเจอ
เอาวิช
วีนะครับ
ที่อัด cast เกมเลยเว้ย
สามวิสาม
เอาวีนะครับ
เฮ้ยที่ cast เกมคือที่โหลดเกม
แล้วนะครับ ก็มาแล้ว อยู่ในเกม ROV
ก็ต้องมาสิครับไม่มาก็ทำไมครับ
นะครับ
R O V
เอาวีครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัส
V สิครับ
ต่อนะครับ
เราจะมาช้า
นะครับ ก็มาแล้วครับ ได้มีคนท้าผมนะครับ เด็กชาย หำโตนะครับ ชื่อโปเต้
เด็กชาย
ไอ้
ครับ
ขมเหมาขี้
เหี้ย
ฉาฉายา
เด็กชายเหมาขี้หมดร้าน
ฉายาโปเต้สปุกนิกนะครับ
ฉายาเด็ก
อะไร
ฉายาโปเต้เหมาขี้หมดร้านครับ
อะไรรอยสัตว์
นะครับ เรากำลังจะเข้าได้แล้วครับ ดูแป๊บนึงครับ ดูดู
กับฉายาโปเต้เหมาขี้หมดร้านครับ
เรากำลัง เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้ว
เขายังสิ
ยังยัง
ก็ชีบอะเนาะ
ยัง
ฉีดดิ
ตรงไหนอะ
นะครับ รอแป๊บนึงครับรอตรงนี้นะครับ มันกำลังโหลดอยู่ครับ
เราก็มีทริโตทรินิโอของเรา
ครับไม่ต้องตัดต่อคลิปนะครับ ไม่ไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดคลิปนะครับกำลังโหลดนะครับ ดูดูดูตรงนี้นะครับ
ที่ตัดต่อ
รอมันแป๊บนึงนะครับ
ที่ตัดเลย ตัดตอนเข้า
ครับ
เอาตอนนี้เราเข้าไป
ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าอย่าลืม
ไอ้เหี้ยเขียนว่าเหมือนปะ
กระทืบไลค์ให้เละไปเลยครับ ให้เละเหมือนโจ๊กเลย ไปดูกันนะครับ
ไลฟ์เก็บครับ
ผมเวลสิบสามนะครับ ไอเฮียนี่ไม่ชวนเลยครับ ไอสัตว์ไม่ชวนไม่เลิกครับ กดยกเลิกนะครับ ยกเลิก เราจะทำการกดยกเลิกนะครับ โอเคแป๊บนึงครับ นะครับ เราจะเข้านะครับ กูก็แหละอยู่งี้เนี่ยไอสัตว์ แป๊บนึงครับ ครับมาแล้วครับ
ไอ้ทีมเข้ามาถึงหนูครับมันหมายถึงคน
มาแล้วนะครับ ดู
ตัดกด
ดูครับดู
แล้วเขียนชื่อว่าเล่น อาร์ วี
นะครับ
วิว
เราจะใช้
Spear shall deliver
เป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับ สกิลนี้ก็ได้เก็บยืนยันไปเลย
ไอ้เพิ่งกดดิเหี้ย
ยืนยันแล้วนะครับ ตะ ไอเต้มึงใช้ตัวมันกูไอ้สัส ครับนั้นผมขอตัดคลิปไปตอนเสร็จนะครับนะมาก็อยู่กับผมนะครับ ไปครับ ไปจัดการมันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่ง เวลาพวกเองเล่นมันมันกูก็เปิดเพลงโอไซโตไซโตไซเทพาโอ้โห
ถ้าคุณได้ ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอมัน
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ
ไอ้ที่อัดเลย ได้
นะครับ
เองเองเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอย่าหนีดิเฟ่กากว่ะ
เองเพิ่งเองเพิ่งเองเพิ่ง พวกเฮ้ยพวกเองกลับไปเติมฐานก่อนเดี๋ยวเขาเตรียมเปิดเนี่ย
ครับ
เปิดแล้วเปิดเลยเขาเขาทักไอซี
อย่าเพิ่ง
เขาทักไอซี
ทีเนี่ย
ครับผมชนะแล้วครับ
อย่าเพิ่ง เองกลับฐานไปเพิ่มเลือดก่อน
นะครับกลับฐานไปเพิ่มเลือด
แล้วพอเจอกันก็ได้ปุ๊บแล้วก็เปิดทุกท่าแล้วแบบให้มันมันๆอ่ะ เฮ้ย ซีซีมาเจอไก่เต้แล้วก็จอดก่อนแล้วก็เขาค่อยเปิด
รอที
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เพิ่งเพิ่งเรากันดิ
เจอกันแล้ว
เรามันเจอกันกันแล้วก็เปิดท่าแบบแรงๆอ่ะดูโหดๆอ่ะ
ไอพี่พี่เดี๋ยวซีก็เดี๋ยว
เจอยังเจอยัง
เดี๋ยวมาสิ เดี๋ยวที่
นะครับ
เปิดท่าโหดๆอ่ะแบบดูเท่ๆอ่ะเปิดทุกท่าเลย
เปิดแล้วเปิดแล้วเร็วๆที่
อย่าหนีนะเจ๊มึงอ่ะ อย่าหนีนะ
ครับไม่หนี
อืม ลูกผู้ชายไม่หนี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังมันเลย
ช่องปะทะโปเต้ปะทะ
สี่ครับผมซอซีสปุกนิกนะครับ ตาเต้ขี้หมอยเต็มรูนะครับ
อ้าว ว่าช่องกูใช่ไหม
ไม่ว่าไม่ว่า
ว่าช่องกูใช่ไหมมึงกับหมอมึงกับหมอนะ
เย้แบตอีกไม่เข้า
มึงยังเก็บเลือดมึงยังเก็บเลือดกูได้กูเก็บนั่น
เฮ้ยเพิ่งเงียบก่อนเราให้มันเจอก่อนเราให้มันเจอก่อน
เขาจะเจอแล้วเนี่ย คนที่ชื่อ
เราเอาตัวเป็นครับ
ศูนย์หกสองจุดสี่ครับกากมากครับ ตายครับ
โอ้โห ตายแล้ว
อย่าเพิ่งเพิ่ง เองเองเพิ่งตาย
ไอ้ทีดองตั้งนานแล้ว
โอ้โห
โคตรไว
จะเปลี่ยนบรรยากาศเพลงพอตีตายปุ๊บ
อืม
ไม่เคย จะลืม แต่พอไอ้ตีตายก็
ไอ้ที่ไก่หน้ากูหมดเลย
แล้วก่อนแล้วก่อนเราให้เจอกันก่อนเฮ้ยเจอกันเปิดท่าเท่ๆหน่อยดิมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิ
มาดิขอไฟขอไฟอ่ะมึงมาดิ
มาใกล้มาฟังดิมาดิ ไม่ใช่น้ำมันเพลงไททันไอ้เหี้ย
โอ้โหหนีไว้เต้มึงอ่ะ
ไม่ใช่
ก็ได้ดี
ไอสัตว์หนี
ไม่นี่
ชีมึงยังเก็บเรื่อยๆเลยสัส
ไอเหี้ยกูเก็บครั้งเดียวมึงอ่ะ
เก่งเลยละกัน
นะครับ เห็นไหมเห็นไหมไอเหี้ยน่ะ
เพิ่งเดินแต่พอเองตายเต้เองไป
เก็บนี้
ต้องไม่หนี
ที่ก่อนเลย
เห็นไหมกูไม่อยากเล่น
เฮ้ยพอไอ้ซีตายแกทีก่อนเดินแล้วก็ทำอะไรดู
งั้น ครับมันโคตรขี้โกงครับคนตีนนะครับ
ซีตายยัง ซีตายยัง ตายแล้ว
มึงกากเลยนะ
โอ้ไม่ได้ยินเลย
ผมก็ไม่แตกนะ
โอ้โหไอคลิป
พอไอ้เต้หาย ไอ้ ไอ้ซีหายตายแล้วเปิดเพลงมันมัน มาเจอกันเมื่อไหร่กูเปิดเพลงมันมันเว้ย เจอเพลงมันมันแล้วเจอกันยัง
เดี๋ยวเนี่ย เออโคตรไอ้ตีไม่ตายไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจบอุ้ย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 
โอ้โหไอ้เหี้ยได้ยิงเลือดโคตรเยอะเลยไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใครตายยังใครตายยัง
เฮ้ยแบตกูหมดจะตายแน่
เฮียซี
เอาไอ้เหี้ยยังเล่นอยู่เลย
เออ
อ่า ไอ้เต้ตายครับ ควายควายควายไปก็เธอนั่นล้อ ควายพ่อมึงตาย ปิดแม่ง
ไปดูไปดู นี่ทำกูตีที่หายแล้ว ลีมูเล่ป่าลีมูเล่
ป้อมไอเต้จะแตกแล้วตุ้มเอ้า ไอ้เหี้ยป้อมไอเต้มันไหนจะแตก
เฮ้ยซีลองลองดูคลิปนี้ จะมันแค่ไหน
ป้อมไอเต้แตกกูชนะ
ซีมึงไปเองดูคลิปก่อน ดูคลิปก่อน
อันนี้ครับผมมันไม่มีอัพผมเลยชอบ
ดูดูคลิปนี้
ก็เลยตอนกูแบตหมดอ่ะไอ้
แฮปปี้เลย
ซีซีซี
สัส
เอสเปซิชาดา
ดูคลิปนี้
ถ้ากูตีป้อมกูแตกมานานแน่ไอ้ตี
ดาแดง เอามีภาพผมเลยเป็น
ซีดูคลิปนี้ซี
ไอ้ตีมันกากครับทุกคน
มีอัพผมเลยชอบ
นั่งนั่งนั่ง
ทุกคนไอเต้มันกวนตีนครับทุกคนทุกคนทุก
อะไรซี
ใครอยาก
คน อย่าไปอย่าอย่าไปดู
โอเต้ ดิเวอร์เจอขอ
ดูคลิปนี้ดูคลิปนี้ซีซีดูคลิปนี้ เตะตูดดูคลิปนี้ดูคลิปนี้